วันนี้วันที่ 31 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2568 อัปเดตของการอ่านราศี ลัคนามูลฐานของวันที่ 31 เดือน สิงหาคมปี 2568 นี้ บุคคลผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ จะมีลักษณะว่า จะได้เจอคนรักเจอคนถูกใจ หรือมีลักษณะของความรัก ดูดี มีลักษณะของความอบอุ่นอบอ้อมอารี มีลักษณะภารกิจหน้าที่การงาน ดีขึ้น บุคคลผู้ที่เกิดในวัน เกิดวันจันทร์นะครับ ความน่าจะเป็นของลัคนาราศีมูลฐาน คนที่เกิดในวันจันทร์มักมีลักษณะของการได้มาซึ่ง สิ่งของ ถูกใจ หรือได้รับสิ่งของกำนันของถูกใจนะครับ มีลักษณะว่า ความรักหรือเป็นวัตถุสิ่งของนั่นแหละนะครับ คนที่เกิดในวัน อังคาร จะมีทรัพย์นะครับมีลักษณะของการเก็บเงินทองหรือเก็บงำเงินทองหรือ เก็บหนี้เก็บสินได้นะครับก็ถือได้ว่า ดีนะครับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ คนที่เกิดวันพุธนะครับวันนี้จะมีลักษณะว่า ได้เด่นดังในสาธารณะ นะครับได้เด่นดังในสาธารณะมีบุตรธิดาภรรยาสามีลูกน้องบริวารช่วยเหลือภารกิจการงานเป็นอย่างดีนะครับ บุคคลผู้ที่เกิดในวันพฤหัส วันนี้นะครับ มีลักษณะของลูกน้องบริวารหรือเหล่ามิตร สหายญาติพี่น้อง นะครับมาแสดงความ อบอ้อม มาแสดงความยินดีหรือมีลักษณะของความสมัครสมานสามัคคีในหมู่ญาติในหมู่ ของบริวารนะครับของเจ้านายลูกน้อง คนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ วันนี้ออกอาการ ไม่ดีนะครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับมีมูลฐานของวันนี้ ออกอาการไม่ดีเพราะว่าในหลักของปุตตะมันลงหลักของโภคะก็ตามนะครับ มันจะมาเป็น ลักษณะว่าได้มาก็ตามแต่การเสียไปเนี่ยจะต้องมีและเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น